อ่ะดูข้อ18จงหาผลหารของ x ยกกำลัง3ใช่ไหมแล้วก็เป็นพหุนามอ่ะแล้วก็หารด้วยพหุนามคือ x บวก3ครับผม ลองดู อันแรกพี่ทำเร็วๆเลยเนาะพี่ก็จะได้เป็น x กำลัง2นะครับพี่ก็คูณคืนเป็น x กำลัง3บวก 3x กำลัง2นะครับตรงนี้เครื่องหมายลบนะ ลบกันพี่จะเหลือ x กำลัง2พี่ดึงลงมาตัวหนึ่งก็จะเหลือ 2x อย่างนี้ถูกไหม เสร็จแล้วพี่ก็จะได้บวก x ถูกไหมฮะบวก x พี่คูณคืนพี่จะได้ x กำลัง2บวก 3x ถูกไหมฮะ แล้วตรงนี้พี่เป็นเครื่องหมายลบนะครับ พี่จะได้ลบ x ลบ3ถูกไหมฮะลบ x ลบ3เพราะนั้นท้ายที่สุดแล้วพี่ได้ลบ1พี่คูณคืนเป็นลบ x ลบ3พี่เหลือเศษ0จบเก่งมากฮะตรงเป๊ะเลย คิดอย่างนี้ใช่ไหม ถูกต้องฮะเอาไปเอาไป เอาดาวไปด้วย โรงเรียนนี้เรียนมัธยมต้นเขายังแจกดาวอยู่ป่ะ <laughs> ไม่แจกแล้วเหรอ